เอโย test test 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 5 6 7
Conquer. Story.
โชว์ไมโครโฟนอะไรให้รู้เลยว่าเสียงติดหรือเปล่า แล้วจะรู้ได้อย่างไรนี่เนาะ ว่าเสียง หรือต้องตบ จัม โอ้โห จัมกระโดด attack ต่อยหน้า ต่อยหลัง เตะหน้า เตะหลัง ต่อยหน้า ต่อยหลัง เตะ อ้าวอินเทอร์เน็ตเป็นไรอ่ะ เน็ตไม่ดีอีกเหรอ ได้อย่างไรกันต่อแล้วนี่ อัปเปอร์คัต เตะล่าง ตัดขา กระโดดก็อ่ะ อ๋อกระโดดตรงๆก็ได้นี่หว่า โอ้ค้างถอยเดินหน้าค้างอ๋อโอเค เฉือนท้อง เตะดีด แมงป่องอ่ะไม่เอาได้เว้ย เตะขาเตะหน้าแข้ง ฟันบน มึงจะอัพโหลดทำไมงงแค่เนี้ย ได้มา1,000 เหรียญเขาเก๋ๆเนี่ยนะตัว C เขาเปลี่ยนเป็นตัว K หมดเลย <laughs> ให้เข้าเขาว่า Combat ตัว K นะBlocking กับ Throw เอามา ไม่แน่ว่าไมโครโฟนแม่งติดหรือเปล่าเนี่ย ดังไปหรือเบาไป หรืออะไรอย่างไรก็ไม่รู้มีคนดูอยู่2 คนเฮ้ย งงเรื่องไมโครโฟน อยากรู้ว่าทำอย่างไรจะเช็คอย่างไรโหกูต้องรอเช็คตอนคลิปเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเหรอ ถ้ามันเสียงตัวเองมันไม่เข้าหูฟังเลยวะ เว้ย มีคนดูเหลือ1คนอันนี้ไม่มีอะไรนะครับผม test เฉยๆได้ยินเสียงนะ ใจว่าไมโครโฟนเนี่ยติดหรือเปล่ายังงงๆอยู่นะครับลองครั้งแรกนะมึนๆอยู่ ไปได้ บล็อก อ๋อ โอเคบล็อก เอา บล็อก อ๋อบล็อกบนบล็อกล่างอ๋อโอเคโอเคโอเค low attack อ๋อนี่บล็อกล่างโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค โอเค มาดิ high attack หลบโดยไม่ต้องบล็อกก็ได้ อ๋ออ๋อ หลบโง่ๆอย่างเงี้ยนะโอเค <laughs> ducking หลบ บล็อก ยืนบล็อก เอ้า เอ้างง ผสมกันโอ้แล้วกูจะรู้ไหม เอ้า สอง สามเอามั่วถูกด้วย สี่ เอ้ากูจะรู้ไหมมึงจะเตะบนเตะล่างวะ เว้ย ถ้าคู่ต่อสู้บล็อกตอนยืนสวัสดีครับคุณซีเซียเฮ้ยผมถามหน่อยได้ยินเสียงผมไหม รบกวนพิมพ์คอมเมนต์บอกหน่อย คืออันนี้ลองครั้งแรกเลย ไมโครโฟนได้ยินเสียงผมไหมเนี่ย คุณซีแซ ซีแซ ได้ยินเสียงผมไหมผมเปิดไมค์ยังวะ แป๊บนึงนะ on แล้วเนาะ on ไมค์แล้วเนาะ ได้ยินไหมได้ยินเสียงไหมครับ จะเช็คไมโครโฟนยังไงเนี่ย เปิดแล้วนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไมโครโฟน one two เอ้ย พิมพ์ เอ้ย เดี๋ยวก่อน คอมเมนต์มาแล้ว ได้ยินเสียงผมไหมครับ คุณซีแซ พิมพ์มาบอกหน่อย ได้ยินเสียงผมไหม ได้ยินเสียงผมพูดไหม คุณซีแซได้ยินเสียงผมพูดไหม On my on my เอ้ย มีอีกคอมเมนต์หนึ่งแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค คุณเอพิฟานีนะครับ ขอบคุณมากที่พิมพ์มาบอก โอ้โห thank you เสียงดังไปเบาไปทักมาหน่อยนะ เพราะว่าอันนี้ผมลองมั่วๆดูนะ test ดูนะครับ ครั้งแรกเลยเผื่อแบบสตรีมมิ่งเกมเล่นกันบ้างนะ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง อันนี้แบบไม่เคยเล่นเลย Mortal Kombat ซื้อแผ่นมาดองมันเป็นปีแล้ว ตั้งแต่สมัยแบบทำช่องใหม่ๆเลย ก็เลยบอกว่าเว้ยเอาลองมาเปิดเผื่อได้แบบเก็บถ้วยได้ขำๆ จริงๆอยากเล่นไอ้นี่มากเลยเกมแมวอ่ะ Stray ยังไม่ได้ซื้อ plus เลยไม่มีตังค์ <laughs> เอ้ยพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ผมอ่านอยู่นะจะได้เช็ค feedback ด้วย อันนี้ลองดูก่อนนะวันแรกนะครับขำๆดูมั่วๆไปก่อนนะโอเค ถ้าเขาบล็อกบนเราก็ต้องต่อยล่างเนี่ยเหรอ อ๋อโอเค สองทีโอเค ถ้าบล็อกตอนหลบให้ต่อยด้วยข้างบน โอ้โหท่านี้เท่ว่ะ <laughs> โอ้ท่าแม่งโคตรเฟี้ยว โทรทุ่มอ๋อถ้าบล็อกเราก็ต้องจับทุ่ม คือตอนนี้ผมเซ็งมากเลยว่าไมโครโฟนเนี่ยผมเช็คอะไรไม่ได้เลยว่ามันดังหรือมันเบาไปลดเสียง volume ไมโครโฟนอ่ะในไอจอย controller แล้วนะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเบาไปหรือเปล่า แต่ว่าตัวผมเสียงดังไง ผมก็เลยแบบหลี <laughs> กลัวคนดูหูแตก แต่ว่าอันนี้ก็พูดพยายามแบบ volume แบบไม่ได้ดังมากนะพูดแบบกลางๆนะครับไม่ได้เน้นเหมือนตอนถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าแบบคุยไปด้วยเล่นเกมไปด้วยนะบางทีมันแบบมึนๆอื่นๆแต่ว่าตอนนี้เซ็งเรื่องไมโครโฟนมากเลยนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องซื้อหูฟังใหม่อะมั่วไปก่อนนะ วันนี้วันแรกนะครับขำๆไปก่อน perform a back throw ทุ่ม โอ้ขอบคุณคุณ Epiphany มากนะครับกำลังดีนะคะไม่เบาไป thank you คุณ Epiphany ขอบคุณมากเลยที่คอมเมนต์มาบอก เอ้ย โอ้โห แบบขอบคุณอะขอบคุณสุดๆนะครับ thank you ไม่งั้นเหมือนผมแบบ พูดอยู่คนเดียวนะ <laughs> เหมือนบ้าบออยู่คนเดียวเพิ่งรู้ว่าสตรีมมิ่งนะครับมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อถ้ามันมีคอมเมนต์อย่างเงี้ยนะมันก็เหมือนมีเขาเรียกอะไรนะ feedback แค่คุยกัน ไม่ได้ว่าเหมือนแบบคนบ้าพูดคนเดียวนะครับโอเค อันเนี้ยเอาโมเดลคุยแล้วแม่งไม่ได้เล่นเกมแล้ว <laughs> ทุ่มกลับหลัง L1 โอ้ยทุ่มโอ้ยท่าทุ่มแม่งโคตรเฟี้ยว <laughs> ทุ่มไปข้างหลังเหรอ กด control ไปด้วยเพื่อทุ่ม อ้าวก็เหมือนเดิมนี่หว่า ต่างจากเดิมยังไงวะงงละ เดี๋ยวงงละ ให้ทำอะไรเนี่ยไม่เข้าใจ อ๋อผมไปใช้อนาล็อก มันต้องใช้ปุ่มกากบาทอ๋อโอเคงง เมื่อ ไม่สามารถบล็อกการทุ่มได้ หลบทุ่มโอ้โหแม่งกูเล่น fighting ก็ไม่เป็นงงชิบเป่งเลยอะไรวะเนี่ย Escape กดสี่เหลี่ยมหรือ X ทันทีกูจะรู้ไหมเอ้ยอ๋อสะบัดสะบัด สะบัดให้ดิ้นนั่นน่า <laughs> รู้ว่า เฮ้ยมีคนดูทั้ง3คนโอ้โหโอเค อันนี้สวัสดีนะครับใครที่เพิ่งเข้ามานะผมมั่วๆไปก่อนนะอันนี้ผมลอง test นะครับวันแรกเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวค่อยเล่นกันแบบจริงจังนะอันนี้ขอแบบลองแบบสตรีมมิ่งจาก Play 4ก่อนเพิ่งซื้อเครื่องมือ2นะครับกลับมาจริงๆซื้อกลับมา warm รอใหญ่ไม่เน่ God of War ไอชื่ออะไรนะ Ragnarok แต่แม่งโคตรนานเลยเดือน11เดือน10นู่นนะอันนี้ก็เลยแบบหาแผ่นเกมนะครับที่มันมีที่บ้านเนี่ยหยิบมาใส่ก่อนนะplus ยังหลบโดยโอ้โหเรื่องมากที่เป่งเลยปุ่มกูจะจำได้ไหมเนี่ย หลบได้โดยกระโดด หรือ ก้มหลบโอ้โห โอ้โห กูมั่วแล้วมาอุ๊ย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  นี่นะ โอ้โห โอ้โหชุลมุนว่ะ โอ้โหโคตรนัวเอ้าบล็อกไงวะลืมละ กดอะไรบล็อกวะ อ๋อ R2 <laughs> งงปุ่ม มึนปุ่มอ๋อเนี่ยบล็อกโอเคแม่งกูหาตั้งนาน ไหนทุ่มวะเดี๋ยว อันนี้ทุ่มโอเค โอเค เฮ้ย Fatal Blow กดไงอะ เอาตายนะเนี่ยโอ้โหแพ้ว่ะ เซ็งเป็ด โอ้โห แม่งอย่างโหด อ้าวอะไรวะเนี่ย นี่ชนะหรือแพ้วะ งง แม่งไม่ get complete เออเว้ย environment interaction อ๋อ มีแบบว่า interact กับสิ่งแวดล้อมได้ด้วยเงี้ยเหรอ เออเว้ย โอ้โห ต้องเคาะสนิมอย่างแรงเลย แต่จริงๆเกม fighting ผมไม่ถนัดอยู่แล้วนะ เออ ผมไม่ค่อยเล่นนะครับแนวนี้ เดี๋ยวไว้หาตังค์สมัคร plus ก่อน เดี๋ยวค่อยหาเกมเล่นนะ เดี๋ยวนี้มันมีแบบ plus แบบ plus ใหม่นะ เออ แม่งโคตรคุ้มเลยเกมเก่าแม่งมีให้เล่นบานเลย ในทุกสถานการต่อสู้ arena มี environment โอเค เอ้า มีเกจพลัง มั่วๆไป R1 เอาคืออะไรเนี่ย ไม่เห็น get เลย use the wall run R1 โอ้เก๋ว่า <laughs> วิ่งไต่กำแพงได้ด้วย Bow environment อะไรวะ โอ้ขว้างของอ๋อ เก๋เก๋ เก๋เก๋ Special move อ๋อคอมโอ้โห คอมโบนี่โคตรเกลียดเลยทำไม่เป็น Special move เออท่าไม้ตายนะ เออท่าพิเศษ เออ โอ้นี่เล่นมา15 นาทีแล้วเนี่ย <laughs> ดีครับ ชื่อไม่ขึ้นนะครับ เออคนที่ทักผมมาล่าสุดนะ ที่บอกว่าดีครับพี่เป้เนี่ย ฟอนต์มันไม่ขึ้นนะ ในภาพ อ๋อ คุณอภิฟานีบอกว่าภาพจะค้างเป็นช่วงๆค่ะ น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่าผมต่อ Wi-Fi เนอะเซ็งเลยอ่ะ ไอ้เครื่อง ไอโมเด็มอ่ะเราเตอร์ผมอยู่ชั้น1นะครับข้างล่าง ทีเนี้ย Play 4มันอยู่ชั้น2ไงผมเลยต่อสายแลนไม่ได้นะ มันเลยแบบค้างฮะโอ้โหเซ็งเลยว่ะ เดี๋ยวก่อน ต้องหาวิธีแก้อินเทอร์เน็ตทำยังไงดีวะ เดินสายมาข้างบนห้องคงไม่ไหวนะ เออเดี๋ยวค่อยๆแก้ไขกันไปนะครับ ที่ทักผมมาดีครับพี่เป้ในฟอนต์มันไม่ขึ้นนะในจอผมมามันคือแบบเป็นเครื่องหมาย question mark นะครับ เครื่องหมายคำถาม ผมน่าจะพิมพ์มาเป็นแบบฟอนต์ตัวภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่มั่นใจเนาะ อ้ำเอลิกะจังสวัสดีครับ ว้าวเกมโหดเลยไม่เป็นนะดิ <laughs> นี่ยังแบบว่า tutorial อยู่เลย spear ถอยหน้าหน้ากดไงวะ อ๋อ Sonic Boom เงี้ยเหรอ Helport ถอยหน้า X โอ้โหเก๋ว่ะ <laughs> แล้วกูจะจำปุ่มได้ไหมเนี่ย กด combination โอ้โหโคตรเซ็งเลย combo นี่แม่งทำไม่เป็นนะดิ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมปึ๊บปึ๊บอ้าวเร็วไป จึ๊กจึ๊กจึ๊กเนี่ยเหรอเอาอะไรของกูเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะงงจึ๊กจึ๊กจึ๊ก โอ้โคตรเซ็งเลยทำให้เป็นเดินหน้า XO ตึกตึก เออไว้มั่วได้เว้ย ทำยังไงกับเรื่องอินเทอร์เน็ตดีวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวต้องหาวิธีแก้ไขอินเทอร์เน็ตคือผมเล่นเนี่ยมันไม่เห็นไงครับว่ามันกระตุกแต่เมื่อกี้มันเตือนผมมาทีแล้วนะว่าอินเทอร์เน็ตผมเนี่ยสัญญาณมันอ่อนนะครับมัน weak เดี๋ยวต้องหาวิธีแก้ไข เดี๋ยวต้องหาวิธีขยาย สัญญาณเน็ตก่อนเดี๋ยวค่อยๆคิดแก้ไปเนาะโอเค ลองมั่วๆมานะอะไรวะเนี่ยถอยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยกูจะจำได้ไหมเนี่ยปุ่มโอ้โหท่ามันเยอะเกิน ตึ๊กตึ๊กอ้าวกดผิด <laughs> ตึ๊กตึ๊กตึ๊กโอเค มั่วเอามาเอ้ยแล้วกูจะรู้ไหม environment มันกดได้ตรงไหนวะโอ้โหแม่งมึงจะโหดไปไหนเนี่ย นี่มันแค่ฝึกนะเว้ย เอา โอ้ยมั่วโอ้โหหลบแบบมั่วๆเดี๋ยวก่อนกดข้ามไงวะ จึ๊ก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  จึ๊กมั่วมั่วมั่วไป ไหนบล็อกว่าลืมโอเค อุ๊ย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 จึ๊กจึ๊กจึ๊กโอ้โหแม่งบล็อกอีกเซ็ง เอา จึ๊กอุ้ย เอาจึ๊กจึ๊กเอา จึ๊กจึ๊กจึ๊ก environment อยู่ไหนเนี่ยเอาได้แล้วเว้ยอ่ะเก็บครบละกูชนะมึงแล้วนะ นี่แน่มั่ว โอ้โห แม่งโคตรโหด โอ้โห อะไรของมึงเนี่ย โหดไปปะวะ โอ้โห my god อะไรวะเนี่ย Fatal Blows ท่าไม้ตาย Special Move โอ้โห tutorial มึงแข่งจะครึ่งชั่วโมงอยู่แล้วยังไม่จบเลย tutorial เอามา เดี๋ยวหาวิธีแก้เรื่องผมเช็คไมค์ไม่ได้ยินนะครับหนึ่งเรื่องแล้วก็เรื่องอินเทอร์เน็ตสัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่กลุ้มใจอยู่แก้ไงดีวะเนี่ย Fatal Blows เมื่อพลังต่ำกว่า30อ๋อโอเค L2 2เมื่อกี้มั่วได้แล้วโอเคโอ้โห แม่งโคตรโหด โอ้โหโอ้โหอ๋อแม่งเตะปลายมีดเข้าหัวแล้วเอาหัวมาปักปลายมีดที่พื้นอีกโอ้ ใช้ได้ครั้งเดียวต่อ1แมตช์นะอ๋อโอ้ยถ้าโดนบล็อกหรือจดไม่โดน อ๋อโอเค ได้อีกทีเดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่งโอเคโอเค R1 right time เพิ่มพลังอ่ะเพิ่มความแรงเนี่ยเหรอต่อเดินหน้าถอยหลังอ่ะ แล้วก็ต่อยอย่างเงี้ยอ่ะกดโอ้โหแม่งยากว่ะถอยถอยปึ๊บแล้ว กดตรงไหนอ่ะ เดน R1 อ่ะจึ๊กจึ๊กจึ๊ก อ๋อโอ้โหจังหวะแม่งโคตรกะโคตรยากเลย ถอยถอยจึ๊ก อะไรวะเนี่ยปึ๊บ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 โอ้โหกูจะรู้ไหมเนี่ย complete basic combos เดี๋ยวหมด tutorial แล้วเดี๋ยวเลิกแล้ว <laughs> จะลองเช็คคลิปหน่อยโอเค อุ้ย stun ได้โอเคแม่งสอนยาวเกินโอ้โหยากไปปะเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊ก จึ๊ก จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊กอ๋อไม่โอ้โห ปุ่มมันจะยากไปไหนเนี่ย จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊ก เด่น โอ้โหปุ่มมึงงงไหมพวกเนี่ย ปึ๊บปึ๊บโอเค ถูกยังโห ยากเหลือเกินจึ๊ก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  เดี๋ยวนะถอยถอยถอยโอ้โหตลกแล้ว กูคงกดทันอะ <laughs> เดี๋ยวงง จึ๊ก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  โอ้โอ้โอ้ โอ้โหเฮ้ย tutorial นี้ไม่น่ารอดเว้ยเดี๋ยวก่อนอีกทีนะปึ๊บ ปั๊บปึ๊บอ่ะเอาใหม่จึ๊ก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  ปึ๊บ เฮ้ย ยากไว้ว่าวิธีกด ออกด้วยว่ะ <laughs> อยู่ในเรื่องเมนูด้วยว่างขี้เกียจแล้ว แล้วมึงจะ confirm ด้วย X ทำไมวะกู confirm ด้วย O โคตรไม่ถนัดเลยมึงกดตกลงด้วยตัว X เนี่ยกากบาทเนี่ย มึงต้องตกลงด้วยวงกลมสิวะ วงกลมมันคือใช่ X มันคือไม่ใช่ดิวะ เออเว้ย
Basics.
เออโหไม่ไหวปุ่ม combo มึงแม่งยากเหลือเกิน โหแต่โหเหลืออันเดียวเองนะเนี่ยเผื่อๆได้ถ้วยด้วยแม่ง basic combo ขี้เกียจกดแล้วอะ <laughs> ไม่เก็บก็ได้วะ หลังๆมันไม่ได้เล่นเก็บถ้วยอยู่แล้วด้วย
Tutorial.
practice tutorial training โอเค
Fatality tutorial. Practice.
เอาไว้เท่านี้ก่อน อันนี้มาเปิดลองสตรีมมิ่งดูนะ แล้วเดี๋ยววันหลังนะครับ เดี๋ยวค่อยรอมีตังสมัคร plus ก่อน แล้วเดี๋ยวมาสตรีมมิ่งเกม Stray ดีกว่า อยากเล่นเกมน้องแมวเนาะ อันนี้มันเป็นเกมแบบแผ่นที่ผมมีอยู่ในห้องนะครับ ก็เลยแบบหยิบๆมาลอง test streaming ผ่านดีดูนะ ปัญหาอินเทอร์เน็ตที่สัญญาณอ่อนนะครับ เมื่อกี้เขาก็เตือนมา เดี๋ยวหาวิธีแก้อีกทีหนึ่งเนอะโอเค เราไว้มั่วกัน โอเค แล้วก็ broadcast setting stop อ๋อโอเค